ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับและนี่คือเกม Lineage2 Revolution ฮะก็ลุยกันต่อเลยนะครับ gameplay ที่ 2 ของเรานะฮะก็เพิ่งเคลียร์เนื้อเรื่องไปนะฮะ
เดี๋ยวนะ
คราวนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่โผล่ขึ้นมา
นี่ล้อท่านเล่นใช่ไหม
นี่ครับ EP 1-3 ครับเขตแดนเวทที่ 1 นะครับไปลุยกันเลยก็แล้วกัน มีคนถามเยอะแยะครับว่าเอ๊ะทำไมปรับแล้วกราฟิก ดูแย่กว่าที่เห็นในคลิปนะครับคือ เนื่องจาก Unreal Engine 4 เนี่ยมันจะดูด้วยว่า
ข้ามีเรื่องอยากจะไหว้วานเจ้า
เครื่องของเราเนี่ยไหวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หมายความว่าปรับแล้วจะเห็นภาพเหมือนกันทุกคนมันอยู่ที่เครื่องด้วยนะครับแล้วก็ เครื่องใครที่แรงกว่าผมเนี่ยมันก็จะเห็นกราฟิกที่ดีกว่านี้นะฮะอันนี้เราต้องอัดคลิปด้วยไง <laughs> มันก็เลยแบบกราฟิกถูก drop ลงด้วยนะครับอันนี้คือเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็ลุยเนื้อเรื่องกันต่อครับอันนี้เรามาลุยกับหมาป่านะครับ มนุษย์หมาป่าเนาะ6ตัวด้วยกันจัดไปเต็มที่ อันนี้ผมเริ่มเปิดให้มองเห็นผู้เล่นอื่นบ้างแล้วนะครับก็ไม่ได้ทำให้มันแหลกขึ้นแต่อย่างใดก็เลยเปิดไว้ก็แล้วกัน โอเคครับเมื่อกี้ก็ลืมอ่านเลยว่าเนื้อเรื่องเขาให้ไปทำอะไรต่อนะครับ
ข้ามีเรื่องอยากจะไหว้วานเจ้าหน่อย
คณะนักขุดคงจะสบายใจกันได้แล้วข้าอยากตอบแทนท่านบ้าง รู้จักกระสุนวิญญาณไหมในเกม Lineage 2เนี่ยจะมีกระสุนวิญญาณเพื่อทำให้การโจมตีมันแรงขึ้นนั่นเองนะครับ มาแล้วครับกระสุนวิญญาณนะฮะ
หากใช้กระสุนวิญญาณจะโจมตีหากแต่ตรงนี้
นี่ไงครับก็ติ๊กไว้ปุ๊บมันก็จะ
ทีนี้กระสุนวิญญาณ ก็จะถูกใช้งานทุกครั้งที่โจมตี
ถูกต้องตามที่ NPC พูดเลยนะครับก็คือว่ามันจะใช้คือแล้วแต่เราไงเราจะใช้ตอนไหนแต่
เมื่อไม่ได้โจมตีก็จะไม่ถูกใช้งาน
ใช้1ครั้งก็จะเสียกระสุนวิญญาณไป 1นะครับ
หากไม่ต้องการใช้งานอัตโนมัติสามารถซื้อกระสุนวิญญาณที่ร้านค้าได้อย่างง่ายดาย
โอเคนะครับอันนี้เขาก็บอกว่า ถ้าเกิดเราอยากจะใช้เจ้าอันนี้เนี่ยเราก็ติ๊กไว้นะครับมันก็จะเป็นอัตโนมัติใช้นั่นเองถ้าเกิดเราตีครั้งมันก็จะเป็นการยกเลิกอัตโนมัตินะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้เพิ่มเติมจากในร้านค้านะครับ โอเคครับก็ ไปต่อครับ เปิดฝาครอบที่ระบุตัวตนไม่ได้ไหนอะเนี่ยเหรอ <laughs> แค่นี้นะฮะอ้าวมีหมาป่ามาแล้วไงครับ สังเกตนะครับโจมตี1ครั้งก็ใช้1ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าแจกมาแค่30เนี่ยแป๊บๆก็หมดแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหได้ Achievement ด้วยนะครับผ่านทาง Google Play นะครับซึ่ง Google Play ผมเลเวลตันไปแล้วล่ะได้ Achievement มาก็เท่านั้นนะครับเลเวลมันตัน50
ข้ามีเรื่องอยากจะไหว้วานเจ้า
โอเคครับช่วยฟังคำขอข้าสักอย่างได้ไหมลองทดสอบพลังของกระสุนวิญญาณแบบจริงจังโอเคก็เมื่อกี้ไป test มาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เจอผู้ช่วยของข้าที่ชื่อเนียกำลังทำงานขุดอยู่นะครับ โอเคมันเขากำลังลำบากเพราะว่ามีพวกค้างคาวดูดเลือดมาก่อกวนงานของเขานั่นเองนะครับอ่ะจัดไป ฆ่าพวกค้างคาวดูดเลือดให้กับเขาหน่อยนะครับ6ตัวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงๆจังๆเนี่ยแนะนำให้ดูพวกachievement ด้วยนะมันจะมีพวกกิจกรรมท้าทายอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมการเดินทางของกองทหารรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ quest ให้เราทำนะครับ ให้ผ่านเนื้อเรื่องนะให้ up level อุปกรณ์อะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆจะได้รับเงิน cash มากมายรวมไปถึง item ต่างๆด้วยนะครับอย่าลืมเข้ามาเช็คด้วยนะครับ ย่อ ในตอนนี้เราเริ่มเน้นการโจมตีเป็นหมู่แล้วนักเวทของเรา <laughs> โอเคเนี่ยโอ้สวยเชียวครับเนี่ย
ข้าจะกลายเป็นนักโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่
ท่านจัดการกับค้างคาวดูดเลือดแล้วเหรอใช่ครับผมท่านหัวหน้าฟอร์เนลขอร้องอย่างนั้นเหรอคงคิดว่างานกองโตเท่าภูเขาจะลดลงบ้างละสิก็บอกไว้ไงว่าให้ใส่ใจกับสถานที่ที่เกิดความไม่ปกติอ้อท่านฟอร์เนลน่ะคือพ่อของพวกเราเองข้าเป็นทั้งลูกสาวแล้วยังเป็นหัวหน้านักขุดที่คลั่งไคล้ในซากโบราณ อันนี้เป็นการแนะนำตัวละครนะครับ
ดูเหมือนว่าอุปกรณ์ที่กำลังสวมใส่อยู่ น่าจะต้องเสริมแกร่งขึ้นอีก
เสียงของเอริก้าน่ารักมากครับบอกว่าให้เราไปเสริมแกร่งอุปกรณ์ครับ
สามารถเสริมแกร่งอุปกรณ์ได้
ก็ระบบใหม่เปิดครับ
โดยเปิดเมนูโรงตีเหล็ก
อ้าวมันไม่พาไปเหรอไม่พาไปก็ไม่สนใจลุย quest ต่อเลยก็แล้วกันนะฮะเฮ้อพวกตัวน่ารำคาญลดลงไปบ้างมันก็ดีอยู่หรอกแต่งานนั้นเพิ่มขึ้นนะเซ่ยังไม่รู้หรอทั้งหมดนี่เป็นแผนของพ่อไงล่ะ
ข้าจะกลายเป็นนักโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่
ถ้างั้นตอนนี้ลองรวบรวมชิ้นส่วนที่เก็บศพ ที่กระจัดกระจายอยู่แถวนี้ดูถ้าใช้แหวนของเอลจะหาชิ้นส่วนที่เก็บศพได้ล่ะ ทำไมถึงสั่งอะไรแบบนี้งั้นเหรอทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบสิอ้าวเวนเดี๋ยวนะ เราทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบ <laughs> เราว่าเราไม่ได้ทำอะไรไว้นะ โอเคก็คือจะมีลักษณะของการเก็บไอเทมด้วยนะครับ พอรวมชิ้นส่วนเก็บศพเสร็จแล้วมีแสงพุ่งออกมาจากกลางซากโบราณล่ะนี่มันคืออะไรกัน
ดูเหมือนว่าชิ้นส่วนนี้จะทำปฏิกิริยาตอบสนองกับที่นี่
ผมคงไม่พูดซ้ำกับที่ NPC พูดนะ โอเคครับเกิดอะไรขึ้นที่โบราณสถานไปเร็ว เป็นจุดวาร์ปครับผม เข้ามาใน dungeon ครับ
มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
งอเทพยดาแห่งการชำระล้างยินดีต้อนรับท่านที่มีความเชื่อถือเรากำลังรอท่านอยู่ข้าคือเทพยดาแห่งการชำระล้างที่คอยปกป้องเขตแดนเวท แนะนำตัวกันเรียบร้อยครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ก่อนนี้พวกเอลฟ์ในอดีตได้ปลูกต้นไม้แห่งโลกขึ้นมา4ต้นและสร้างเขตแดนเวทเอาไว้เพราะงั้นจึงได้รับการคุ้มกันให้พ้นจากพวกปีศาจที่แข็งแกร่งและเรียกเกาะนี้ในชื่อเกาะแห่งการเริ่มต้นบ้างเกาะของนักผจญภัยบ้าง เมื่อไม่นานมานี้เขตแดนเวทได้ติดอยู่ในความมืดมิดถ้าเขตแดนเวทพังทลายลงเกาะพูดได้ก็จะไม่ปลอดภัย จากพวกปีศาจที่แข็งแกร่งอีกต่อไปพูดง่ายๆคือพวกเอลฟ์ยุคโบราณสร้างไว้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ยังโชคดีที่ใช้เครื่องชำระล้างขับไล่ความมืดได้และถ้าจะเดินเครื่องชำระล้างก็ต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับโอเคปะ จัดไปครับ ตอนนี้เราก็ร่วมมือกับเทพยดาแห่งการชำระล้างนะฮะ โอ้ยกระสุนวิญญาณหมดแล้วอะ ชาร์จพลังยิงไปเรียบร้อยกระสุนวิญญาณหมดแล้วกรุณาซื้อที่ร้านค้ามันขึ้นทิปขึ้นมาตรงนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครจะไปซื้อไหนดูซิร้านค้าอยู่ด้านขวาบนนะ shop เนาะ ไหนกระสุนวิญญาณ น่าจะอยู่ในหมวดของใช้ใช่ด้วยนะครับก็จัดไปครับ500ชิ้น 5,000 5,000 มันชื่ออะไรนะสกุลเงินในเกมนี้ เอลดีน่าป่ะสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับโอเคแล้วก็กดเพื่อใช้งานต่อได้เลยนะครับจะได้ quest รวดเร็วขึ้นนะครับ
ข้าต้องคอยพิทักษ์ที่นี่
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพวกปีศาจน่าจะเข้ามาทางรอยแยกของเขตแดนเวทที่อ่อนแอลงต้องรีบทำการชำระล้างแล้วล่ะต้องไปยัง ต้องไปยังจุดศูนย์กลางของที่นี่เพื่อทำการชำระล้างเขตแดนเวทรีบไปเร็ว ไปสิรออะไร นี่ครับ โอเวอร์แลกขึ้นมาทันทีทันใดเหมือนจะค้างยังไงก็ไม่รู้ ไปเร็วไปเร็วนี่คือ เป็นโบราณสถานแน่ๆเลยเนี่ยไม่เป็นไรครับโจมตีต่อไปไปเร็วตามเทพยดาไป อ้าวเฮ้ยไม่โจมตีล่ะโจมตีดิ พอมีกระสุนวิญญาณแล้วเอฟเฟกต์แลดูจะตะการตามากขึ้นโอ้ค้างแบบนี้ โอ้ค้าง กระตุกเป็นพักๆครับเข้าสู่พื้นที่ใหม่ครับ ได้ skill ใหม่ครับลมหมุนรุนแรงลองใช้ดูดิ สังเกต skill นางเวทนี่โจมตีไปข้างหน้าหมดเลยนะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยิ่งเข้าใกล้ศูนย์กลางมากขึ้นเท่าไหร่พวกปีศาจยิ่งแข็งแกร่ง รู้สึกไม่เป็นไรนะฮะพิมพ์ผิดเล็กน้อยนะครับรู้สึกได้ว่าในบรรดาเจ้าพวกนั้นมีอยู่ตัวหนึ่งที่พลังแข็งแกร่งมากคงจะต้องจัดการพวกปีศาจตัวอื่นก่อนที่เจ้านั่นจะปรากฏช่วยข้าหน่อยนะ โอเคก็พูดง่ายๆคือจะมีพวก monster เก่งๆมาทางมิติที่อ่อนแอลงนั่นเองครับ ต้องรีบแก้ไข
ข้ารู้สึกถึงพลังจากท่าน
เป็นไปได้ไงปีศาจกอเซาอยู่ที่นี่ตกใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย <laughs> ต้องขับไล่กอเซาไปให้พ้น ไหนกอเซาอยู่ไหนนี่ครับกอเซา มังกรนั่นเองครับกอเซา เฮ้ ตัวสีเงินเปล่งประกายครับ กอเซาครับผมขี่ได้ไหมเนี่ยไม่รู้แหละบวกเลย เราเป็น skill พระเอกอยู่แล้วมี skill พระเอกยังไงก็ไม่แพ้ กอเซาเหรอกอเซาเอ้ย จริงๆควรจะหลบนะแต่ผมอยากลองโดนดูนะว่าเป็นยังไง โอ้ยแค่แมวข่วน
ข้ารู้สึกถึงพลังจากท่าน
เรียบร้อยครับ ปีศาจอย่างกอเซาบุกรุกเข้าไปในแดนเวทเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้แสดงว่าเกิดเรื่องใหญ่ในโลกของลินเนจ2เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ต้องมีเรื่องใหญ่บางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนต้องรีบเดินเครื่องชำระล้างแล้วล่ะ ไปเดินเครื่องชำระล้างด่วน
ยินดีที่ได้รู้จัก
เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ยังวางใจไม่ได้หรอกอ้าวมันวาง <laughs> มันใช้งานเครื่องตอนไหนวะไม่เห็นเลยนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วล่ะแต่เราก็ยังวางใจไม่ได้หรอกเขตแดนเวทอีก3อันที่เหลือไม่ค่อยจะสู้ดีนักต้องรีบเดินเครื่องชำระล้างของแดนเวทอื่นโปรดช่วยข้าทำให้สำเร็จด้วย ก่อนอื่นต้องออกไปจากที่นี่ถ้าเตรียมการพร้อมแล้วข้าจะไปหาอีกครั้งเอาล่ะ ใช้หินเวทเคลื่อนย้ายนี่เพื่อออกไปข้างนอก เอาล่ะเราก็สามารถที่จะช่วยไปได้แล้วหนึ่งที่นะครับยังมีอีก3ที่ เพราะนั้นเนื้อเรื่องก็น่าติดตามนะครับนี่น่าจะเป็นเกมแรกเลยที่ผมอ่านเนื้อเรื่องเนี่ย <laughs> เอาล่ะผ่าน episode 1-3 แล้วนะครับเขตแดนเวทที่1นะฮะยังเหลืออีก3เขตนะครับ โอเคไปเลย
มีเรื่องอะไรเหรอ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอท่านไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวก่อนนะช่วงที่ท่านไม่อยู่ข้าได้ทำการสำรวจซากโบราณแล้วค้นพบบางอย่างนั่นคือวิธีเข้าแดนเวท แล้วพอค้นไปอีกก็พบเรื่องที่สนุกไปกว่าวิธีที่เข้าที่แสนง่ายด้วยล่ะเป็นไงเดี๋ยวเหรอสนใจไหมอ่ะไม่ได้ช่วยท่านหรอกนะอย่าเข้าใจผิดไป เพื่อนของเนีย
ข้าจะบอกวิธีเข้า dungeon รายวันให้
นีอากับเนียก็เป็นคำเดียวกันนั่นแหละครับ เอาล่ะอ่ะกดดูซิมีระบบ dungeon เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ทางเข้า dungeon รายวัน จะมองเห็น dungeon มากมายใช่ไหม
เห็น dungeon หลากหลายมากมายใช่ไหมล่ะ
dungeon ที่เข้าได้อาจจะยังมีไม่เยอะ แต่เจ้าสามารถเข้าเล่น dungeon ที่หลากหลายยิ่งขึ้นเมื่อมีการพัฒนาตัวละคร
โอเครับทราบนะครับนี่เพิ่งเห็นมันภาคไง
ทีนี้ลองเลือก dungeon รายวันดูสิพวกปีศาจหน้าใหม่จะปรากฏขึ้นทุกวันใน dungeon รายวัน
รับทราบแล้วครับเนี่ยครับ
หากเจ้ากำจัดพวกนี้ได้จะได้รับรางวัลพิเศษ
โอเคจัดไป
ยิ่งกำจัดปีศาจที่แข็งแกร่ง ยิ่งได้รับรางวัลที่ล้ำค่า ดังนั้นเจ้าต้องรีบแข็งแกร่งขึ้นไวๆรีบๆกดปุ่มเข้า
โอเค
dungeon
เสียงหายไปนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากัน <laughs> เอาล่ะนี่คือ dungeon ประจำวันนั่นเองนะครับวันนี้นะไทรแคนนะครับเป็นตัวที่จะมาสู้กับเราครับ ทำกราฟิกออกมาได้สุดยอดมากนะครับสามารถปิดได้นะครับด้านขวาบนเห็นไหม คล้ายๆไลแคนติดเชื้ออ้าว bot อยู่ไหนอะคำสั่ง bot นี่นะครับ auto นะฮะ นี่ ให้ auto ไปเลยครับ นี่นะ มีคำสั่งกิ้งอะไรไหมอ่ะโอ้ล้มเลยนี่ดีดตัวขึ้นมาได้ เรียบร้อยมี slow motion ให้ดูด้วยครับว่าเราจัดการศัตรูอย่างไร เรียบร้อยครับ
แดดชัยชนะโค่น monster แข็งแกร่งขนาดนี้ได้
เดชัยชนะ
เยี่ยมไปเลย
ก็ดีนะก็เป็น dungeon ประจำวันที่เข้ามาแล้วสู้กับบอสเลยวัดกันไปเลย
จำนวนครั้งในการเข้าจะถูก reset ทุกวัน อย่าลืมเข้ามาท้าทายทุกวันนะ
โอเคพอเข้าใจนะฮะก็เป็นลักษณะ dungeon ประจำวันนั่นเองนะซึ่งก็จะมี ความยากหลากหลายกันไปนะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่า drop อะไรนะครับก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นใบเสริมแกร่งนั่นเองดูแต่ละวันได้ครับมีบอกครับว่าจะเจอใครแล้วก็ drop อะไรบ้างนะครับชัดเจนเปลี่ยนตรงนี้เนาะ เอาล่ะเนี่ยเราไปลุย dungeon มาเสร็จแล้วล่ะมีอะไรให้ทำต่อ ได้รับ skill ใหม่เชี่ยวชาญเริ่มเสื้อคลุมเดี๋ยวนะคงจะเป็น passive skill ละสิ
ข้าจะต้องค้นพบครั้งใหญ่ให้ได้
เฮ้อวันนี้เกิดเรื่องขึ้นมากมายจริงๆคงต้องกลับไปที่หมู่บ้านแล้วล่ะ อ่ะก่อนไปข้ารบกวนอะไรสักอย่างสักหน่อยนะฮะพอจะช่วยหาปลาที่ย่างกินได้จากบ่อตกปลาที่อยู่ตรงนู้นให้หน่อยได้ไหมพูดง่ายๆคือให้เราไปตกปลากันเถอะ ข้าต้องการทำปลาย่างที่ท่านหัวหน้าชอบสักหน่อยท่านเป็นหัวหน้าใจร้ายที่โยนงานมาให้เยอะแยะก็จริงแต่ยังไงก็เป็นคนเดียวที่ใส่ใจเนียด้วยใจจริงอ๋อแอบซึนแอบซึน ปลาน่ะสามารถหาได้จากพวกนักตกปลาที่อยู่ในบ่อตกปลาตลอดทั้ง1ปี ไปเลยไปตกปลากัน เนี่ยน่ะเหรอนักตกปลาในตำนานอาเมน
ถามข้าอย่างนั้นเหรอ
ชอบตกปลาเหรออะไรนะคำขอร้องของเนียมีผู้เสียสละอีกคนปรากฏตัวแล้วสินะเหมือนโดนเนียหลอกให้มาตกปลาไงก็ไม่รู้จุดเด่นของหล่อนนะคือการแอบชอบใช้งานคนรอบข้างนั่นเองนะฮะไปจัดไป
มีธุระอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีปลาที่จับเอาไว้เลยเห็นบอกว่าขายไปหมดแล้วถ้าจะตกปลาอีกก็ต้องใช้เหยื่อแล้วเหยื่อก็ดันหมดอีกมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของเราวะเนี่ย ไม่ทราบว่าพอจะหาเนื้อค้างคาวดูดเลือดมาใช้เป็นเหยื่อหน่อยได้ไหมถ้านำเนื้อค้างคาวดูดเลือดก็จะมาตกปลาเพิ่มได้ยังไงล่ะจัดไปสิรออะไร ข้าวเมา ค้างคาวดูดเลือดเอาเนื้อของแกมานี่ ระหว่างนี้ครับอะไรแดงๆไม่รู้เต็มไปหมดเลยกดรับก่อนนะฮะ มีไอเทม มาใหม่ โอ้เต็มเลยนี่หว่าลองกดติดตั้งอัตโนมัติดูก็ยังไม่มีอันไหนที่ใส่ใหม่ได้นะ แล้วก็จะมีกล่องอันนี้ด้วยนะครับ
ถามข้าอย่างนั้นเหรอ
โอ้หามาได้เยอะแยะมากเลยถ้าอย่างนั้นเริ่มตกปลากันเลยดีไหมถ้าท่านรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาตกปลาที่นี่ต่อไปอาจจะมีการแข่งขันตกปลาก็ได้ใครจะรู้ดูที่ตั้งไว้ให้ดีล่ะ แต่มันนึงออกก่อน เมื่อกี้มีอะไรมาใหม่วะอ๋อถุงมือเหรอ เดี๋ยวนะกดมั่วซั่วไปหมดเลยอ่ะขอใส่ก่อน โอเคใส่ถุงมือมาใหม่ อ่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ต้องการตกปลาเพิ่มเหรองั้นเราไปว่ายมานักตกปลาคนอื่นดูสิ มีนักตกปลาที่ชื่อเพสกาอยู่ตรงนู้นน่ะความสามารถในการตกปลาดีกว่าที่เห็นนะลองไปหาเธอดูสิอ้อและถ้าย่างเนื้อค้างคาวไปด้วยแล้วก็ยิ่งคุยง่ายขึ้นนะแต่ยังไงเนื้อค้างคาวมันก็เป็นรสนิยมการกินที่น่าขยะแขยงนิดนึงเนาะ มอบเนื้อค้างคาวย่างให้เพสกาแล้วก็มาทำ เนื้อค้างคาวอยู่นะฮะนี่ย่างเนื้อค้างคาวด้วย แล้วค่อยไปหาเพสกา Where is Pesca? โอ้โหอย่างสวยเพสกา จัดไป
มีเรื่องอะไรเหรอ
งอโจรสลัดสาวเพสกาครับ ปลาเหรอทำไงดีล่ะเมื่อกี้นี้พ่อค้าเอาอีกแล้วมีเรื่องตลอดสรุปคือเราจะได้ตกไหมเนี่ย เอาเป็นว่าพ่อค้าไปทางนู้นแล้วล่ะพ่อค้าคนนั้นไม่รู้ว่ามีลับลมคมในอะไรแต่เหมือนว่ากว้านซื้อปลาจากนักตกปลาแถวนี้เกลี้ยงเลยนะต่อไปถ้าบ่อตกปลาแห่งนี้เข้าที่เข้าทางแล้วก็คงได้เป็นลูกค้าขาประจำเลยล่ะ สรุปคือเราก็ต้องไปตามหาปลาอีกนะครับนี่คือแค่หาปลานะครับเนี่ย เดิน quest กัน สุดล่าฟ้าเขียว นี่เหรอพ่อค้า
สิ่งนั้นจะกลายเป็นเงินเหมียว
<laughs> น่ารักเชียวนะฮะแต่งตัวน่าสงสัยนะเหมียวใช่ไหมถ้าเจอคนที่ติดอาวุธในที่แบบนี้ก็ต้องระแวงไว้ก่อนไม่ใช่เหรอเหมียวมีธุระอะไรเหรอเหมียว อ๋อปลาเหรออยากจะซื้อปลาพวกนั้นเหรอแต่ข้าก็ต้องใช้เหมือนกันนะเหมียวปลาที่จับได้จากแถวนี้อร่อยที่สุดเลยละเหมียว ถ้าอยากได้ปลาแล้วก็ไปเอาหญ้าแมวเหมียวที่ขึ้นรอบๆบ่อตกปลาแห่งนี้มาแลกสิเหมียว ถ้ามีหญ้าแมวเหมียวนั่นแล้วก็ข้าจะไม่ยึดติดกับปลาหรอกนะเหมียวสรุปก็คือใช้ตูอีกแล้ว แค่ปลาตัวเดียว <laughs> ก่อนจะได้ปลานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โอเค หามาให้แล้วละเหมียวเลเวล8แล้วครับ เลเวล10จะสร้าง clan ได้แล้วก็รับรางวัลได้ด้วยนะฮะ
ทันอยู่นะเหมียว
ข้าชอบหญ้าแมวก็จริงแต่กลิ่นรากที่โชยมาตอนถอนหญ้าแมวเหมียวมันเหม็นมากแล้วนะเหมียวเอาล่ะนี่ปลาตามที่สัญญาไว้นะเหมียวแมวคาเร่น่ะรักษาสัญญานะเหมียว โอเคครับ โอเคกลับมาหานี่นะครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วข้าได้ยินเหมือนเสียงกรีดร้องเลยวิ่งมาดูพ่อกับคณะนักขุดหายกันไปหมดเลยก็โอ้โหหายไปหมดเลยเหรอเนี่ย ต้องลองสำรวจดูว่ามีร่องรอยผู้คนถูกพาตัวไปหลงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่าช่วยข้าด้วยนะ ผมอาจจะไม่ได้อ่านเป๊ะๆนะครับบางทีอาจจะแบบสรุปคำหรือเปลี่ยนคำเพื่อที่ มันจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ เพราะบางทีเขาก็อาจจะเขียนผิดหรืออะไรไปด้วยนะครับ อันนี้คือเราก็สำรวจรอบหมู่บ้านครับ คือกลับมาอีกทีคือตรงนี้เละไปแล้วอะ ค้นหาสิ่งมีชีวิตกันต่อ
มีเรื่องอะไรเหรอ
กระเป๋าของพ่อพ่อไม่มีทางสะเพร่าทิ้งไว้หรอกวัตถุโบราณก็หายไปด้วยอะไรนะให้ข้าใจเย็นหรอกเหรอนั่นสินะอย่างที่ท่านบอกทางออกไปจากพื้นที่นี้มีอยู่แค่ทางเดียวไม่แน่ว่าอาจจะมีผู้เห็นเหตุการณ์อยู่ที่มุมถนนก็ได้ไปเลย ตามหาพยานหลักฐาน
ข้าเป็นผู้ดูแลที่แห่งนี้
อ๋อกองทหารเสบียงแทนะครับข้าคือแทกองทหารเสบียงคุณหนูเนี่ยบอกว่ามีเรื่องด่วนและได้วิ่งกันไปทางโน้นแล้วเธอฝ่ายข้าดูแลที่นี่ถ้าไล่ไปเร็วๆก็อาจจะได้พบกับคุณหนูเนี่ย คุณหนูเหรอเป็นคุณหนูเหรอเนี่ย ไปกันต่อครับ
เซ็กซี่
เอเลีย
บ้าเลยแฮะ
Dark Elf แสนสวยสุดเซ็กซี่ช่วยด้วยมีคนร้ายโผล่มาขโมยรถม้าของข้าไปน่าจะยังอยู่แถวแถวรถม้าของข้าข้างใต้อยู่ข้างใต้นั่นอะไรวะอะไรอยู่ข้างใต้ สำรวจรถม้าขนของไปเร็ว ข้าเตือนไปแล้วแท้ๆยังดึงนั้นที่จะขัดขวางข้าใช่ไหมอ๋อไอ้นักเวทปริศนาคนเดิมครับผมช่างเซ่อซ่าจริงๆข้าจะจบชีวิตของเจ้าลงที่นี่แหละมา เฮ้ยเราได้บวกกับนักเวทปริศนาแล้วครับ แล้วไงนี่ใส่ไปเต็มที่มาเยอะๆนักเวทอะโจมตีเป็นหมู่แกไม่รู้เหรอ ตายตายสะใจจริงๆเรียบร้อย พูดคุยกับเฮเลียไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
สเปคข้าเลย
ขอบคุณนะเป็นเพราะท่าน เลยหารถม้าของข้าเจอ คือพูดง่ายๆคือไอ้นักเวทที่มันมาพาออกมามันก็นะจบสิ้นลงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ gameplay ที่2เนี่ยขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะขอตั้งชื่อคลิปว่าตามหาปลาย่างก็แล้วกัน <laughs> นะก็เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องนี้เข้มข้นจริงๆนะฮะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่ผมอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะครับถ้าไม่ชอบอะไรยังไงก็บอกแล้วกันนะครับก็จะเล่นไปจนกว่าที่ผมรู้สึกว่าเริ่มไม่มีอะไรจะทำแล้วผมก็จะเลิกทำเกมนี้นะครับก็สลับกับการปล่อยเกมอื่นด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ